สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า พลังงานใดนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แจ้งนิดนึงว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็โปรดวิจารณญาณในการชมกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่หมอด้วยนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไม่อิน ไม่ชอบไม่ใช่ไม่โดนนะคะ ก็แสดงว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ ก็คือก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตนะคะ เชื่อมต่อพลังงานครูบาอาจารย์ พลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานละเอียดของท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็หากมีสิ่งใดนะคะ ที่อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังที่จะต้องได้รับได้รู้ ก็ขอให้เปิดออกมาผ่านหน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ถ้าเกิดทำการก้าวล่วงประการใดหรือว่าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้อง สับกันก่อน สับไพ่กันก่อนนะ พลังงานใดนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ หรือว่าเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานของ ราชาเหรียญ เป็นราชาที่มีความมั่นคงมั่งคั่งมาเลยนะคะ ใช่เลยนะคะ เป็น พลังงานของ เงินทองมาแล้วนะคะ ความรวยมาแล้วนะคะ ชีวิตนะคะ น่าที่จะ ได้เจอกับความรวยแล้วนะคะ เป็นโชคชะตาเลยนะ คะ ที่ให้เราได้ถึงเวลารวยสักทีหนึ่ง ไม่ใช่แค่นั้น นี่ อัศวินถ้วยก็มานะคะ เต็มๆเลยนะคะ <laughs> สองถ้วยมาแล้วสองถ้วย จะมีทั้งเงินทองแล้วก็ความรักเลยเหรอ ดูดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนนะ สุดท้ายปิดจบนะคะ เป็นพลังงานของ ความรวยนะคะ อย่างที่พี่หมอเกริ่นไปเลยนะ ว่าความรวยกำลังมาเยือนแล้วนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเจออะไรอยู่นะคะ แย่ๆอะไรยังไงชีวิตนะคะ suffer เจอกับความขัดสนความยากลำบากประมาณไหนนะมานะคะ แต่ตอนนี้เหมือนจะถึงช่วงเวลาแล้วนะคะ ที่ The Wheel of Fortune นะคะกำลังหมุนมาที่เราหมุนพลังงาน ขับเคลื่อนพลังงานความรวยนี้มาให้เราแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาแบบราชาถือเหรียญมาเลย ทำให้เราได้สัมผัสนะคะ ได้ ลิ้มรสความเป็นราชาถือเหรียญเลยนะคะ กับ10เหรียญคู่กันบอกให้รู้เลยว่าเป็นความ มั่นคงอย่างสูงเลยนะคะ เหมือนมาเป็นรากฐานให้กับชีวิตเราเลย เป็นพลังงานของความมั่นคงทางด้านการเงิน นะคะ เป็นพลังงานที่มีพลังของความจริงจังอยู่ข้างในนี้นะคะ อาจจะเป็นการสร้างรากฐานสร้างฐานะ ให้กับเราได้เลยนะคะ ถ้าชีวิตของเราคือยังไม่มั่นคงผ่านแต่เรื่องแย่ๆมาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เซเซอยู่นะคะ ถึงเวลาแล้วนะที่เรานะคะอาจจะ มาเป็นโชคเป็นลาภอาจจะมาเป็นงานหรือว่ามาเป็นโอกาสที่ใครบางคนนะคะหยิบยื่นให้เราในระยะยาวเพื่อเราได้สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็สร้างฐานะนะคะ เก็บเงินเก็บทองเพื่อจะสร้างฐานะสร้างความมั่นคงสร้างรากฐานให้ชีวิตได้เลยนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นนายทุนนะเป็นเจ้านายหรือว่าเรานี่แหละนะคะ เริ่มที่จะ คิดที่จะอยากจะ เริ่มต้นทำอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนไหม เพื่อที่จะ สนับสนุนเรื่องด้านการเงินของตัวเองให้มันต่อยอดขึ้นไปก็ได้อยู่นะคะ เพราะมีสภาวะอาจจะมีพลังงานของความเป็นเด็กถือเหรียญอยู่ก็ได้อยู่นะคะ อาจจะเริ่มต้นจากโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆแล้วต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็จะกลายเป็นราชาเหรียญ ต่อไปก็จะกลายเป็นความมั่นคงที่ยั่งยืนยาวนานต่อยอดชีวิตเราไปได้เลยนะคะ พลังงานนี้ไม่ได้มาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวให้เราได้หวือหวานะคะ ไม่ได้เป็นเหมือนกับว่า โชคลาภมาแบบส้มหล่นอะไรประมาณนี้ แต่มาแบบโชคชะตาเลยนะ เขาคัดกรองมาแล้วก็ไต่ตรองมาเรียบร้อยแล้วว่าถึงช่วงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะมามอบให้คุณ ซึ่งก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเจอกับด่าน ทดสอบเซียน บทพิสูจน์วิบากกรรมของคุณมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ พอคุณได้เจอมานะคะ เวลาที่เราได้เจอกับเรื่องแย่ๆกับเรื่องยากลำบากนะคะ ที่ครูบาอาจารย์นะเขาทดสอบเขาพิสูจน์เรานะคะ ถ้าเราได้ผ่านพ้นมันมาได้เนี่ยเขาก็มักที่จะมีรางวัล รออยู่บั้นปลายเสมอนะคะ รอที่จะหยิบยื่นรางวัลนี้ให้เราผ่านวิบากกรรมนั้นๆมาได้ ซึ่งมองว่าคุณนะคะได้ผ่านมันมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้ถึงช่วงเวลาที่กงล้อชีวิตหมุนมาแล้วว่าคุณจะได้รับรางวัลอันนั้นนะคะ ที่กำลังรอคุณอยู่ที่ครูบาอาจารย์นะคะ จัดสรรไว้ให้คุณนะคะ ไว้ให้คุณได้เจอกับความสุข ความมั่นคงมั่งคั่ง เจอกับ รากฐานของชีวิตที่นำพาชีวิตไปสู่ความมั่นคงในอนาคตได้เลยนะคะ พ้นแล้วนะ วัฏจักรความยากลำบากนะคะ สิ่งที่ฝ่าฟันมาตั้งนมนานแล้วเนี่ยค่ะ ที่ เจ็บมาไม่รู้สักกี่บาดแผลแล้วนะคะ ประสบการณ์เยอะแยะมากเลยนะคะ การต่อสู้ กับอุปสรรคในชีวิตที่ผ่านมา เหมือนคุณจะ ถึงช่วงเวลาที่เลื่อนผ่านแล้ว ความยากลำบากเหล่านั้นนะคะ เลื่อนผ่านแล้วต่อไปนะคะ วงจรชีวิตของเราจะไปสู่วัฏจักรใหม่ สิ่งที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ สิ่งที่ มันไม่เหมือน ก่อนอะมันไม่เหมือนครั้งเก่าแล้วอะมันจะเปลี่ยนไปเป็นหน้ามือหลังมือเลยนะคะ The Wheel of Fortune ตัวนี้นะคะ บอกให้รู้ว่าโชคชะตากำลังหนุนเราอะถึงช่วงเวลาที่โชคชะตานะคะหมุนมาที่เราแล้วหนุนและสนับสนุนเราอะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นจังหวะฟ้านะคะที่ฟ้านะคะถ่ายเททรัพยากรลงมาให้เราเป็นได้เลย ตอนนี้ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรเลยนะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ เริ่มต้นอยากจะทำอะไรทำเลย เริ่มเลยนะคะ โปรเจกต์อะไรเล็กๆอยู่ในหัวที่เคยอยากจะทำเคยอยากจะมี plan ไว้นะคะ ที่อยากจะทำเริ่มได้เลยตอนนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตของเราที่เราจะได้ รับรางวัลจากฟ้าแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เรานะคะไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องไล่ล่าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ หยุดแล้ววัฏจักรชีวิตแบบเดิมนะคะ ที่มีแต่ทำงานเหนื่อยหนักอดทนฟันฝ่าลำบากหนักหนาแต่เงินไม่พอใช้เนี่ยหมดแล้วตอนนี้นะคะ โชคอันนี้นะคะ ที่ท้องฟ้านะคะ เทลงมาให้เราเนี่ยมาแบบที่เราไม่ต้องวิ่งหา แต่ก็จะถูกพาเข้ามาหาเราเองนะคะ มีความรู้สึกว่าถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ชีวิตกำลังเปลี่ยนผันกำลังเปลี่ยนเฟสใหม่แล้วนั่นเองนะคะ อัศวินถ้วยเด็กถ้วยอ่ะบอกให้รู้เลยนะคะ ว่าจะมาอย่าง ช้าๆค่อยๆมา มาทีละนิดทีละน้อยมาแบบแต่ละย่างก้าวมาด้วยความมั่นคง มาด้วยความปลอดภัย มาอย่างช้าๆแต่รู้ว่ามาแน่นอน มาแน่มาชัวร์เลยนะคะ อัศวินถ้วยนี้เป็นพลังงานของคนได้ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ และก็เป็นพลังงานของความรวย นี่ค่ะ ความรวยยังไม่จางหายนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตอนเปิดไพ่มาแรกๆก็คือเป็นพลังงานของราชาเหรียญนะคะ กลางๆก็มีเด็กเหรียญนะคะ นี่คือการเริ่มต้นของก่อนที่เราจะไปเป็นราชาเหรียญ เราต้องเริ่มจากการเป็นเด็กเหรียญมาก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ พลังงานคนนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาเราเนี่ย ถือถ้วยมาด้วย มาด้วยความรัก มาด้วยความไตร่ตรองมาแล้วอะคิดมาแล้วอะ ตั้งใจมาแล้วอะมาด้วยว่าความอะไรเขาเรียก มาด้วยความตั้งใจจริง มาด้วยความรัก มาด้วยความศรัทธา มาด้วยจิตวิญญาณขับเคลื่อนมาด้วยหัวใจอะประมาณนั้นที่จะเข้ามาหาเรานะคะ มาด้วยความแบบไม่ได้เป็นความรักที่หวือหวาที่แบบ มาแบบ มาเล่นๆหวือหวาแป๊บๆชั่วครั้งชั่วคราวไม่อันเนี้ย นะคะเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกรักเป็นความรู้สึกศรัทธาที่ก็ไม่ได้โชว์เลยนะว่าแบบ มาหวือหวากับเราแต่ว่าเขามั่นคงมากเขารักจริงๆนะคะนี่เลย เป็นความรักที่รักกันจากจักระหัวใจเลยนะคะไพ่สองถ้วยนี้บอกให้รู้เลยว่า มีความรักจริงๆอ่ะเป็นความรักที่เกิดจากความผูกพันความสัมพันธ์กันทางจิตใจเรา spark กันตรงที่จักระที่สี่ดึงดูดกันตรงที่หัวใจเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นความรักนี้เป็นความรักที่อยู่กันได้ยืดยาวเป็นความรักที่ เหมือนจะรับกันได้เธอเป็นยังไงฉันรับได้ฉันเป็นยังไงเธอรับฉันได้เป็นความรักที่ไม่ค่อยที่จะ มีข้อแม้อะไรมากแค่รู้สึกว่ารักก็คือรักค่อนข้างที่จะเป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะเป็นความรักที่เท่าเทียมเป็นความรักที่เสมอภาคกันเป็นความรักที่ยุติธรรมคุณจะได้เจอความรักดีๆแล้วนะเป็นความรักที่เหมาะสมกับคุณมากเลยนะคะเป็นความรักที่เหมือนกับ นอกจากนะคะคุณครูบาอาจารย์นะคะท้องฟ้านะคะจะมอบทรัพยากรเงินทองมาให้คุณแล้วมอบความรักมาให้คุณมาเติมเต็มจิตใจนะคะเป็นความรักความเมตตาของพระแม่ธรณีของพระแม่โลกเลยนะคะที่มาโอบอุ้มจิตใจให้คุณนะคะความรักแย่ๆเหมือนครั้งก่อนๆนี้ไม่เจอแล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เลยนะคะที่จะเป็นพลังงานของเด็กๆนะ คนพลังงานคนนะคะที่ไพ่ถึงอาจจะเป็นพลังงานของเด็กได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเราแต่ว่าเขามีวุฒิภาวะนะคะเพราะมองดูแล้วนะนี่เขามองดูเราอยู่ตั้งนานแล้วนะแล้วก็คิดพินิจพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่จะเข้ามาหาคุณและจะเข้ามาอย่างเป็นคนที่มารยาท อย่างช้าๆอย่างสงบสุขุมนุ่มลึกนะคะไม่ได้มาแบบหวือหวากระดิกระดาแบบเด็กๆไม่ใช่นะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นพลังงานของเด็กแต่เขาจะมีวุฒิภาวะเขารู้นะคะว่ามารยาทเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องเข้าหาคุณแบบไหนแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะจะเย็นรอเป็นเย็นพอนะคนนี้รอได้เลยนะคะด้วยความที่รักจริงปรารถนาจริงมาจากหัวใจมาจากจิตวิญญาณของเขาเลยนะคะเขารู้สึกว่าอาจจะดึงดูดกับเขาตรงจิตวิญญาณเลยก็เป็นได้นะคะเป็นความรักที่เท่าเทียมเป็นความรักที่ ดีต่อใจอ่ะเป็นความรักที่สดชื่นสดใสอ่ะ ประมาณนั้นนะคะแล้วก็พลังงานของเด็กๆอาจจะมาทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใสแบบกระปี้กระเป๋าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะความเป็นเด็กมีความน่ารักมีความสดชื่นสดใสอยู่ในตัวนะคะเป็นประมาณนั้นอาจจะมาเพิ่มเสียงหัวเราะให้เรามากขึ้นนะคะ เพิ่มความสุขให้เรามากขึ้น อาจจะได้เหมือนทำเหมือนแบบ feeling ว่ามีแฟนเด็กแล้วก็ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเป็นประมาณนั้นได้ด้วยได้เลยนะคะ เป็นความรู้สึกดีเจตนาดีๆอาจจะมาเริ่มต้นจากการรู้จักกันก่อน แล้วก็คุยกันไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าๆ อาจจะมาแบบ เจอกันในที่ทำงานก็เป็นได้นะคะ คุยกันแบบค่อยๆคุยกันไปก่อน ทำความรู้จักกันไปก่อนทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ลงตัว ถ้าเป็นการงานก็เหมือนได้เพื่อนร่วมงานที่ลงตัวถูกคอถูกใจอ่ะถูกมือกันอ่ะเป็นประมาณนั้นทำงานด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่ามันลงตัวมันเข้าขากันได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความจริงใจแต่ว่า เริ่มจากความไม่หวือหวาแต่ว่าจริงใจประมาณนั้นพี่หมอพูด สลับหน้าสลับหลังหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ขออภัยกันด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้จะมาปุ๊บก็จะจบปิ๊งสวยปั๊บประมาณนั้น เราต้องผ่านด่านก่อนนะคะ อันนี้พี่หมอมองว่าเป็นด่านของตัวเราเองนะคะ ของท่านผู้ชมนี่แหละ เป็นของตัวเองที่ยังคงมีความรู้สึกว่า ไม่แน่ใจในตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเห็นถึงความปกป้องตัวเองสูง มีความเป็นการปกป้องพลังงานของตัวเองสูง มีการวางขอบเขตขึ้นมาสูง หรือว่าตัวเราตอนนี้อาจจะตั้ง standard หรือว่ามองความรักในแบบมุมมองใหม่ๆที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เป็นอะไรที่มันหนักแน่นมั่นคงมันดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช้ความคิดพิจารณาเยอะขึ้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดมีใครที่จะหยิบยื่นความรักมาให้เรานะคะ เราไม่ได้แบบ เปิดประตูใจให้เขาเข้ามาง่ายๆเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่แล้วนะคะ เราอยู่ในสภาวะในสถานการณ์ที่ ยืนอยู่ในพลังงานของตัวเองสูง ตอนนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูง พอมาก เห็นค่าในตัวเอง เรารู้ว่าเราก็เป็นคนที่เลอค่า เป็นคนเก่ง มีศักยภาพในตัวเองสูง ทรงพลังสูง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีหน้ามีตาในสังคม ผู้คนนับหน้าถือตา อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือไม่ก็อยู่ในระดับของ เป็นหัวหน้า เป็นเจ้าคนนายคน อาจจะมีลูกน้องบริวาร ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง เก็บทรงก็ได้ <laughs> เก็บทรงรักษาตำแหน่งนิดนึง ให้มันดูทรงว่าแบบเป็นเจ้านายเนาะ เป็นมีลูกน้องก็อาจที่จะเก็บทรงอะไรนะก็เรียก <laughs> วางมาดนิดนึงประมาณนั้น แต่ว่าอย่าลืมนะว่าไพ่ตัวนี้ก็นำมาซึ่งความเป็นอีโก้สูงอยู่นิดนึง เราก็ต้องลดลงด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยความที่เนี่ยค่ะ เราเป็นคนพราวในตัวเอง ด้วยความเก่งของเรา อาจจะรู้สึกว่า มองความรักในครั้งนี้เป็นเกมก็ได้นะ ที่เราจะต้องเอาชนะให้ได้ ก็ได้นะ อันนี้พูดถึงตัวเราเลย เพราะว่าตัวคนที่กำลังจะเข้ามาเขาไม่ได้มีอะไรกับเราเลย ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยนะ มาด้วยเจตนาดี แต่ตัวเรานี่แหละ รู้สึกว่าจะมีการอยากเอาชนะ อยากแบ่งฝ่ายแบ่งพวกอยู่ รู้สึกตีกันในหัวหรือยังไงนะคะ ที่จะไม่ยอมรับเขาง่ายๆ นี่ต้องผ่านด่านตัวเองไปได้นะตอนนี้นะคะ คือเหมือนจะทะเลาะกับตัวเองกับความคิดของตัวเอง กับอีโก้ของตัวเองที่อยู่ภายในนี่แหละนะคะ ที่เราทะเลาะกับเขาอยู่ เราจะต้องผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยการปล่อยวางนะคะ เราต้องยืนอยู่ในพลังงานของตัวเอง แต่เราก็รู้ด้วยนะคะ ว่า ถ้าฝืนเกินไปมันก็จะไม่เป็นตัวเอง เหมือนไพ่จะสนับสนุนให้เราเป็นตัวของตัวเอง แต่ต้องมีจุดกึ่งกลางด้วย ไม่ได้สุดโต่งจนเกินไปนะคะ เราต้อง รู้จักที่จะปกป้องคุณค่าของตัวเอง แต่ ไม่ยอม ปกป้องความเป็นตัวเอง แต่ไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเอง เพื่อให้ใครมาพอใจ นะคะ เราเลยปกป้องขอบเขตของตัวเองไว้สูง แต่ ในไพ่นี้ความหมายก็ยังบอกได้อีกด้วยว่า ถ้าเราฝืนมากเกินไป นะคะ มันก็จะไม่ดีกับตัวเอง มันจะหนัก มันจะเหนื่อย บางทีนะ ไพ่6ดาบจึงมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าการเป็นตัวเองมากเกินไปเนี่ย มันทำให้เราหนัก เราฝืนอยู่ในสถานการณ์เนี้ย ให้เราปล่อยวางซะบ้าง เพราะเมื่อไหร่ที่เราปล่อยนะคะ มันจะรู้สึกเบาสบาย มันจะรู้สึกว่าความฝืดเคืองเนี่ย มันจะโฟลว์ขึ้นเลยนะคะ ความสุข มันจะไหลโฟลว์เข้ามา พลังงานดีๆ ก็จะไหลโฟลว์เข้ามาหาเราด้วยนะคะ ความสุขจะเข้ามาหาเราแบบง่ายขึ้นด้วย ถ้าเราเลิกที่จะฝืน นะคะ หมายความว่าเราปกป้องตัวเองได้ ขอบเขตของตัวเอง รู้จักคุณค่าของตัวเองได้ แต่ต้องอยู่ในปริมาณที่ อยู่กลางๆนะคะ เลือกสายกลางอ่ะ ไม่โต่งจนเกินไปอ่ะ ประมาณนั้น ไม่โต่งจนรู้สึกว่า เราถือเอาไว้เนี่ย อีโก้เนี่ย เราถือเอาไว้จนเราหนักเกินไปอ่ะ เราก็ต้องยอมปล่อยซะบ้าง ปล่อยเพื่อเราจะได้จบ กับบางสิ่งบางอย่าง แล้วได้เริ่มต้นอะไร ใหม่ๆ กับบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกว่า ที่มันใหม่กว่า ที่มันดีกว่า เป็นวัฏจักรใหม่ๆ วงจรใหม่ๆของชีวิตที่จะ อาจจะเป็นยกระดับคุณภาพชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไปในทิศทางที่ สวยงามขึ้น เจอแต่ความสุขมากขึ้น เจอกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เหมือนจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีงามที่เราจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่เราต้องจบอะไรใหม่ๆ ที่เราต้องจบอะไรเก่าๆก่อนนะ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นี่ค่ะ สอดคล้องกันเลยที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นรักใหม่ๆ ได้ด้วย นะคะ พลังงานของ ราชินีไพ่มาเป็นปลายทางเลยนะ มาตัดจบเลยนะ เป็นพลังงานสุดท้ายเลยนะคะ ที่บอกให้รู้ว่า ตัวเราเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่มั่นใจ ที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะเปล่งประกายออกมาเอง เราไม่จำเป็นต้องฝืน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาพลังงานของเราเนี่ยไปต้านทานกับความรู้สึก กับความรู้สึกของเรานะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกอะไรเก็บทรงไม่จำเป็นที่จะต้องไปสุดโต่งไปเก๊กอะไรขนาดนั้น เป็นตัวของตัวเองเพราะอย่างไรแล้ว ความเป็นแสง ความเป็นเปล่งประกายในตัวเอง ก็มั่นใจความเลอค่าของตัวเราเนี่ย มันยังอยู่ในตัวเราแล้วมันจะเปล่งประกายออกมาเองเป็นประมาณนั้นนะคะ ให้เรากลับมาเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าตัวเราเองก็มีเสน่ห์นะทรงพลังนะ มีคนที่มองเห็นคุณค่าของเรานะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นผู้นำชีวิตของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมากำหนดชีวิตของเราเองด้วยนะคะไพ่จะแนะนำจุแล้วก็จะบอกว่า จงเลือกสิ่งที่ทำให้จิตใจเราสงบนิ่ง แล้วก็มั่นคงนะคะ เคารพในคุณค่าของตัวเองนะคะ รู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วรู้ด้วยว่าสิ่งที่ใช่นะคะ มันจะไม่ทำให้เราต้องฝืนนะคะ ความฝืนตัวเองเนี่ยลดลงไปเลย เพราะอะไรที่เป็นสิ่งที่ใช่ มันจะไม่ทำให้เราต้องฝืนนะคะ อ่ะค่ะ วันนี้พี่หมอนะคะ ก็จบคลิปลงไปแค่นี้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าชอบยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนิดนึง และจะทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ